ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ก็วันนี้เรามาเล่นเกม Dinkum กันนะคะ ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ อ่า ก็เป็นเกมที่น่าเล่นเกมหนึ่งเลย โอเค ไปเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า New Game อ่า เราจะเอาผิวสี อ่า สีขาว ขาวผ่องบรรยองใหญ่ อุ๊ย ชอบผมเนี้ย แต่เราจะเล่นเป็นตัวผู้หญิงดีกว่า ผมไหนดี ผมนี้ดีกว่า โอเคเลย ต่อไปดวงตา อุ๊ย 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 <laughs> หัวนางแทบหลุด อ่ะ อันนี้เป็นสี สีตาใช่ไหม เอาสีนี้ อ่า จมูก เล็กๆ กุ้มกิ่มน่ารัก ต่อไปปากเราเป็น อ่ะ อันนี้ละกัน หรือ อันไหนดี นี้ละกัน มีสิว เล็กน้อย โอเค เสื้อ ตัวไหนดี สีนี้ดีกว่า อ่า โอเค ไป What's your name? ชื่ออะไรดี อะไรดี ชื่อ ชมพู่แล้วกัน M P H N เอ้ย U ชมพู่ อ่า ชื่อเกาะ Island ชื่อเกาะว่า อ่า เกาะงาม H N G A M เกาะงาม อ่า โอเค ไปเลย เกิดที่นี่ ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรประสบการณ์ แต่คุณสามารถความเสี่ยงได้ แต่คุณอาจจะพบทางออก กำลังหาคนพาไป ได้ วันนี้คุณไปที่เกาะงาม ไปออกเดินทางไปยังเกาะงาม ตอนนี้กำลังบินอยู่ เพื่อจะลงจอดในอีกไม่ช้า ผู้โดยสารโปรดเตรียมตัวออกจากเรือ เอ้ย ออกจาก มันเรียกว่าเรือหรือเครื่องบิน ดูเหมือนว่าเราจะลงจอดแล้ว อะไรอะ เดินทางในครั้งนี้ แต่คิดว่าไม่มีใครที่จะกล้าพอมากับฉัน เมื่อคุณเป็นคนแรกและคนเดียวที่ตอบรับฉัน สำหรับงานนี้ เจอกันข้างนอก โอเค โอเค อ่า ว้าว สูดอากาศบริสุทธิ์ บอกหน่อยเถอะ รู้สึกดีที่สุดที่กลับมาที่เกาะงาม ตอนนี้ชมพู่ ฉันต้องการให้คุณช่วยอะไร ต้องการตกลงไหม อ่า ให้คุณ อ่า อ๋อ กางเต็นท์ อ่า แมป แผนที่ที่นี่ไป อ๋อ เอาแผนที่นี่ไปด้วย มีอะไรโปรดถามฉัน ไม่ได้กลับมาเกาะแห่งนี้นาน คุณคิดว่าอะไรช่วยอะไรได้ ฉันคิดว่าฉันจะช่วยอะไรคุณได้ อ่า โปรดรอที่ท่าเรือนี้จนกว่าจะตั้งค่าเต็นท์เสร็จ ดังนั้นหากคุณหลงทางโปรด อ่า ดูที่แผนที่อีกครั้ง โชคดีชมพู่ อ่า เราได้เต็นท์มา แล้วก็แผนที่ไอแลนด์ เราจะกาง อุ้ย มันจะกัดเราปะน่ะ นั่นคือจระเข้ใช่ไหม กัดเราใช่ไหมอ้าอ้าเดี๋ยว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 มันกัดเรา มันกัดเราอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มาถึงก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกก่อน เดี๋ยวจระเข้กัด มันจะกัดเราปะเนี่ย ขอไปอยู่ฝั่งนู้นก่อนละกัน อะไรครับเนี่ย มาถึงจระเข้ก็กัดเราเลย แถวนี้อันตรายมาก โอเค กางเต็นท์แถวนี้แล้วกัน อ่า เอ้า แป๊บนึงแป๊บนึง อ่า มันเปลี่ยนมุมยังไงอะ อ่ะ ตรงนี้ วาง โอเค โต นี่คือ ที่คุณสร้างใช่ไหม มันสมบูรณ์แบบมากเลย บ้านฉัน เกาะงาม Thank you สำหรับ อ่า ขอบคุณสำหรับ การตั้งฐานเต็นท์ โอ้ ฉันคาดอะไรไม่ได้เลย เต็นท์ที่คุณด้วย โอ้ ใช้เวลาในการเต็นท์ของคุณ เอ อันนี้เป็นเต็นท์ของเรา เราก็อยู่ใกล้ๆกับเจ๊ เอ้ย กับคุณยายนี่แหละ อ่า That's good โอเค ต่อไป มีอะไรให้ทำอีกคะคุณยาย คุณพบสถานที่ที่ดีในวางเต็นท์หรือไม่ พบจ้า คุณรู้หรือไม่ว่ามันอีกไม่นานคาดหวังว่านี่บ้านของคุณ เป็นกองไฟ ว่าคนส่วนใหญ่กลัวในการเดินทาง อ่า มีบางอย่างเกี่ยวกับ อ่า สถานที่ แต่จะบอกอะไรให้นะ เราไม่ใช่ เราไม่ใช่คนแรกที่ ที่นี่อย่างแน่นอน เคยได้ยินเกี่ยวกับพ่อค้าการเดินทางหรือไม่ จอห์น I don't จะบอกอะไรให้นะ เขาเป็นตำนาน ของเลือด มีข่าวเรือ เอ่อ มี มีข่าวลือว่าพ่อ พ่อแม่ของเขาได้ อ่า มาแลกเปลี่ยน อ๋อ ของมีดในโบราณ เซส ในการซื้อขาย เส้นเลือดของเขา จอห์น จอห์นติดต่อกับเรา ก่อนที่เราจะมา เขาสนใจที่จะมาเยี่ยมร้านค้าที่นี่ บอกเลยว่าพลาดโอกาสนี้ไม่ได้แล้ว อ่า ให้คุณ อ่าใช่ไหม ใครจะไปรู้บางทีเราอาจจะเกลี้ยกล่อมให้เขาตั้งร้านถาวรที่นี่ก็ได้ อย่าลืมคุยกับ อ่า โอเค อ่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ ที่เกี่ยวอะไรกับจอหรือเปล่า จอจอจอ อ่า วางไว้แถวๆนี้ โอ้ yes แล้วไงต่อคะคุณยาย โอ้ พวกเราพร้อมแล้วสำหรับผู้เยี่ยมชม เอ้ย ผู้เยี่ยมใช่ไหม มาเยี่ยมใช่ไหม เราเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน แต่คุณก็มีประสบการณ์ เอ้ย ก็มี อ่ะ ก็ประสบความสำเร็จมากแล้ว อ่า คุณทำให้ฉันนึกถึงพ่อของฉัน เขาเกิดที่นี่เมื่อเกาะ เอ้ย เมื่อก่อน รู้หรือยัง เขาเป็นนักผจญภัยสี อ่า ผจญภัยตลอดเวลา เขาชอบทำสิ่งใหม่ๆ และติดตามทุกสิ่งของเขา ประสบการณ์สำหรับ เราอยากมาที่นี่และลองพบกับประสบการณ์สำหรับสิ่งเหล่านั้นด้วยตนเอง but แต่ดูจะฝันที่ยาวไปหน่อย Please ได้โปรด ฉันต้องการให้คุณเอาสมุดบันทึกของพ่อของเขาไป อ่ะ Please โปรดรักษามันเอาไว้ให้ดี นี่คือผจญภัยของคุณแล้ว อ่า สมุดบันทึกของคุณพ่อของคุณยาย สมุดบันทึกความหมายของฉันมาก ว่าแต่ I think แต่พ่อของฉัน ฉันคิดว่าพ่อของฉันดีใจที่มีคุณเป็นผู้ดูแล แต่ฉันมี อ่า มีความท้าทายสำหรับคุณ แต่ต้องการให้คุณพยายามและเอาชนะ อ่า เหตุการณ์สำคัญของพ่อ เหตุการณ์สำคัญบางอย่างเหล่านี้อาจจะทำให้เวลายาวนานโดยไม่ต้องรีบ ฉันจะ อ่า ฉันเพิ่ง ได้งานประจำ อ๋อ ฉันเพิ่งได้ เอ้ย ให้งานประจำ ประจำวัน สำหรับคุณ ความตั้งใจเหล่านี้เป็นประสบการณ์สำคัญที่น้อย ที่เล็กน้อย ควรจะทำให้สำเร็จเพียง หนึ่งวัน วันนี้สำคัญที่ ทุกก้าวที่ผ่านไปคุณจะได้รับ อ่า รางวัลเป็น point บอกเลย บอกแล้วยังไง บอก อ่ะ จะบอกอะไรให้นะ คุณต้องการ ใบอนุญาตมาก อนุญาต อ่า but but we can think อ่า แต่พรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันก็ได้ สำหรับวันนี้ตรวจสอบ บันทึก ฉันคิดว่าคุณจะได้พบ อ่า ความสำเร็จ ดังนั้น อย่าลืม ตอนนี้คุณหิวไหม อ่า ฉันว่า มันเป็นเวลาเที่ยงแล้ว ฉันเคยเห็น อ่า ผลไม้ที่เติบโตรอบๆเกาะนี้ มันฟังดูน่าอร่อย คุณไปหาผลไม้ให้ฉันแล้ว กลับมาให้ฉัน อ่า โอเค ไปหาผลไม้ให้กับคุณยายกันดีกว่า ผลไม้ เรากลัวจระเข้จัง เอ้ย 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 มันกดได้ มันกดได้ <laughs> อ่ะ เมื่อกี้มันยังกดได้อยู่เลย ไปไหนแล้ว อะไรครับเนี่ย นี่ไง <laughs> โอเค ได้อะไรมา Yellow อ๋อ มันไม่ใช่ผลไม้ มันคือดอกไม้ ไม้สีเหลือง โอเค เก็บไว้ก่อน เก็บ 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 เก็บให้หมด มีอะไรเก็บให้หมด นี่ไง ผลไม้ เก็บมา เก็บ ไม้ ป่า นี่ เก็บ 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 ไหน แต่ตอนนี้หัวใจเราแบบไม่โอเคแล้ว เดี๋ยวเราขอกินผลไม้ นิดนึง โอ้ได้น้อยจัง โอเคพอละ เก็บ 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 เก็บไม้ไปด้วย อีกาเหรอ ไปแล้ว เก็บดอกไม้ไปด้วย ดอกไม้ อ่า อันนี้คือหมาใช่ไหม มันจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม อ่ะโอเค เฮ้ยจระเข้อีกแล้ว ออกห่างจากจระเข้ก่อนก่อนที่เราจะ ตาย อ่า อะไรก็เก็บไปให้หมด เก็บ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  เก็บหมดยังวะเก็บหมดแล้ว ปุ๊บ กระโดดสูงอยู่เหมือนกัน เฮ้ยสีแดงๆนั่นคืออะไรอะ น่าจะเป็นดอกไม้เหมือนกัน ชุบ คือดอกไม้ เฮ้ย น้องเม่นจะทำอะไรเราไหม เฮ้ยเฮ้ยแอปเปิลปะเนี่ย แอปเปิล แอปเปิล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  แอปเปิลเก็บแอปเปิลเก็บแอปเปิล เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ แอปเปิลเก็บแอปเปิลโอเค แล้วก็ผลไม้ป่าด้วย นี่คือมะนาวหรือเปล่านะไม่รู้ เอาละกันปุ๊บ แอปเปิลแอปเปิล อุ้ยอุ้ยข้างหน้าคือบลูเบอร์รี่หรือเปล่า อ่าอ่าเก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ อ่า อันนี้คือ คืออะไรอะ คืออะไรอะ อะไรมั้ง เหมือนเราจะเดินออกมาห่างเต็นท์เราเกินไป เดี๋ยวจะหลงทางเอา อันนี้คืออะไรกระบองเพชร กระบองเพชรทำอะไรได้ปะเนี่ย เก็บได้ปะ ไม่เอาอะ ไม่กล้าโดนอะ กลัวตาย เฮ้ยมีหมีด้วย ใช่ไหม เดี๋ยวใช่หมีหรือเปล่า ขอกลับไปบ้านก่อน รู้สึกแถวนี้จะไม่ปลอดภัย กี่โมงแล้วบ่ายสอง โอเคยังเวลาเหลือเฟืออยู่ สำรวจป่าไปก่อน โอ้ยจระเข้จระเข้จระเข้เห็นแบบแบบนึกว่า อ่า เออ มันจะทำอะไรเราปะเนี่ย เจ้าแมงมุม อืออ้าว เราได้ผลไม้มาเยอะมาก โอเค เรากลับมาถึงเต็นท์แล้ว อ่า โอเค แล้วเราก็เอาผลไม้ให้กับคุณยาย คุณยายคะ เอาผลไม้มาให้ค่ะ หาอะไรกินได้แล้ว ทานอาหารช่วยให้เพิ่มพลัง คือสูตรสำหรับแคมป์ไฟ ฉันพบหินเหล่านี้ก่อนที่จะมาที่นี่ แล้วคุณไปหาไม้ด้วยตนเอง อ่า โต๊ะครับ ใช้เวลาของ โอเค ยายให้หินมา เราก็ทำ เราก็คราฟกองไฟ อ่า โอเค แล้วเราก็เอากองไฟไปวาง ยังหน้าเต็นท์ของเรา ตรงนี้ วาง อ่า ดูสิ ทำอะไรกับมันได้บ้าง ว้าว ย่างได้ด้วย เออ อ๋อ นี่คือสุกแล้วใช่ไหม มันจะกินได้เยอะกว่าปะ งับงับงับ ว้าว นี่เก็บได้ไหม มันจะทำอะไรเราปะ แล้วอะไรและและแอปเปิลปิ้งได้ไหม แอปเปิลปิ้งได้ อ้า ไฟไหม้ เดี๋ยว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 ตายไหม ตายไหม ตายไหม น้ำ น้ำ โอ้ เกือบตาย เอา แอปเปิลอยู่ข้างล่างอ่ะ อ่า กินแอปเปิลก่อน เอ้า กินไม่ได้ เผาทำไมวะเนี่ย เอ้า ทำไมกินไม่ได้อ่ะ งง ฉันประทับใจกับงานของคุณในวันนี้ ฉันคิดว่าเราจะมีอนาคตที่ดีในเกาะงามนี้แล้ว อ่า Have is อ่า ฉันมีของขวัญให้คุณใช่ไหม อ๋อ ทำอาหาร something โอเค อ่า โอเค แล้วเราก็ได้ที่จับแมลงมา และก็ถุงนอน โอเค ก่อนนอนเราไป ไปจับแมลงกันดีกว่า จับนกได้ไหม จับนกได้ไหม เฮ้ย มันคือนกแก้วมาคอวะเนี่ย เฮ้ย แต่เมื่อกี้เราเดินมาเรายังไม่เจอ แมลงเลยอะ นู่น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  ฝั่งนี้ที่ว่ามีจระเข้หรือเปล่า ไอ้มาให้จับซะดีๆ ไม่จับไม่ได้อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้ ดูยากจัง ไอ้โอเค ได้แล้วมีเสื้อ เอ๋นี่คืออะไร ผลไม้ เจ้าผีเสื้อ โอเค ขอจับผีเสื้ออีกสักตัวหนึ่ง อีกสักหนึ่งตัว นู่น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  ยุบ อ่าโอเค ไปเรากลับไปนอนยังเต็นท์ของเราดีกว่า ก่อนกลับไป เก็บ อึ เก็บดอกไม้ไปด้วย เก็บไม้ไปด้วย เก็บไม่ได้ อ่า ไป ก่อนเข้านอนเราขอกินผลไม้ก่อน อันนี้เหมือนจะกินได้ อุ้ยกินได้เยอะด้วย ว้าว คือเราเก็บ point ได้ใช่ไหม อันนี้คืออะไรอะแต้ม แต้มที่ว่าเอาไปทำไอ้นี่ปะ ใบอนุญาตอะไรสักอย่าง ที่คุณยายบอก อ่า โอเค สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้เราเข้าไปนอนกันดีกว่า เอาอันไหนเก็บ เอาอันนี้เก็บ แล้วเราก็ กางที่นอน แล้วก็ ก็นอน Tomorrow หมดไปอีกหนึ่งวันกับบนเกาะงาม อ่า ว้าว วันนี้เราเก็บ ของได้เยอะมากเลย แต่เรายังไม่ได้เหรียญ โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็เราได้มาเล่นเกมใหม่กันแล้วนะคะ ก็เป็นเกมที่ถือว่าสนุกนะ ภาพสวยสนุกแล้วก็มีความแบบ challenge เยอะมากเลย ก็โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย